ที่ฉันหวังทุกวันเพียงเท่านี้คิดถึงใจ ที่จริงอยากพูดให้ฟังว่าใครคนนั้นก็คือเธออ้อ
ตอนสอบอีกรู้ไหมรู้ว่าดูหนังกี่เรื่องไรรู้ว่าฉันใช่คนนั้นหรือเปล่า รู้ว่าตอนนั้นชินรู้ไหมรู้ว่าตอนโตมากมายฉันเลยพูดว่าใช่ฉันหรือเปล่า
บอกหน่อยใช่หรือเปล่าที่เธอพูดมาใช่ฉันเปล่าอยากจะถามเธอว่าใช่เปล่า แต่ก็ไม่รู้จะถามยังไง แอบเก็บไปฝันอยู่รู้เปล่าให้เป็นฉันที่เธอได้เปล่ามันจนในใจ สรุปว่าไง ฉันเลยมาสักที
เย้ คุณผู้ชมค่ะนี่คือ thirty-eight years ago ค่ะ
ตบมือทีเลย
อีกทีนึงค่ะ
How long that I've loved you ที่ฉันรักเธอไม่รู้เมื่อไร ที่ทั้งหัวใจฉันมีเพียงแต่เธอ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันค่ะว่าเป็นใครทำอะไรกันอยู่บ้าง
ค่ะก็ชื่อพีทค่ะปณิชานะคะวิชิตชัยค่ะ
น้องพีชค่ะ
ครับชื่ออมยิ้มครับธัญวัฒน์จันทร์กระจ่างครับ
อะไรนี่คือ thirty-eight years ago ค่ะเลขสามสิบแปดนี่มันมาจากไหนคะ
อืมสงสัย
มาจากอายุรวมกันครับ
อืม
เท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนั้นอายุสิบหกค่ะ
สิบหก
แล้วพี่อมยิ้มยี่สิบสองค่ะ
ใช่ครับ
สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
ก็คือตอนนี้กว่าที่จะมาเป็น thirty-eight years ago ในวันนี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองในวันนี้รู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย thirty-eight years ago เป็นเน็ตไอดอลมาก่อน
รู้ค่ะ น้องเคยดูเขา cover อยู่ใน YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเราวง
thirty-eight years ago ค่ะ
อ่าวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแนวใหม่นะฮะ
แนวใหม่แบบยืดยืด
ถ้าถ้าเรารู้จักกันจริงๆอ่ะย้อนกลับไปประมาณ ห้าหก ปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ก็ตอนนั้นตอนนั้นผมเป็นคุณครูสอนเปียโน แล้วน้องพีทเป็นนักเรียน
ค่ะ
ที่เรียนอยู่ด้วยกันแล้วก็มันจะมีงานแบบงานประจำปีอะครับ
ค่ะ
แล้วน้องพีทก็ขึ้นมาเล่นบนเวที
ค่ะ
แต่ว่าน้องพีทเล่นแบบเล่นไม่ดีอะ
อ้าว
เล่นแบบกระตุกกระตุก
คือวันนั้นวันนั้นน่ะหนูเดินเข้าไปแบบงงๆค่ะ แล้วคุณครูของหนูอ่ะเป็นผู้หญิงเป็นรุ่นพี่ของพี่อมยิ้มค่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยน้องพีทเดี๋ยวขึ้นไปโชว์นะ
ค่ะ
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงซ้อม แล้วหนูก็แบบหนูไม่ได้ซ้อมมาเลย
เข้าใจ
แล้วแล้วหนูก็แบบไปซ้อมหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอะแล้วหนูก็ขึ้นไปโชว์นะคะ
ตอนนั้นที่น้องพีชได้อยู่บนเวทีโอมิเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบไม่ได้ซ้อมมาเลยแบบ แล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมถึงไม่ได้ซ้อมมาเล่นอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไปทัก
เออแล้วมาโชว์ได้ไง
ก็เลยว่าเฮ้ยไม่ได้ซ้อมมาเลยเหรออะไรเงี้ยถ้าเกิดมีอะไรก็บอกได้เดี๋ยวช่วยสอน
อ๋อใจดีด้วย
นะฟังเหมือนจีบเลยถามจริง
เออ
ไม่ได้จีบครับตอนนั้นก็อุ้ยผมอายุยี่สิบสิบเก้ามั้งน้องพีชยังอยู่มต้น
ตอนนั้น
สิบห้าอยู่เลย
พอเราเริ่มรู้จักกันแล้วเป็นคุณครูสอนเปียโนมาเป็นนักเรียนเปียโนแล้วเริ่มมาร้องเพลง
ค่ะ
cover ด้วยกันได้ยังไงคะ
อืม
ก็นั่งเล่น Facebook ครับ ตอนนั้นก็ประมาณตีสอง
ค่ะ
เฮ้ยตีสองนี่สองแล้วนะ
เฮ้ย
จริง
ก็ดูในไทม์ไลน์นะก็เห็นมีอะไรบ้างก็เห็นเป็นคลิปน้องพีทร้องเพลง
ตีสอง
ๆเออ
อัดตัวเองลงใน Facebook
คือน้องลงเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลง
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยเข้าไปทักบอกว่าเฮ้ยแกหาอะไรทำกันเรามาอัดคลิปทำกันแล้วกันเดี๋ยวเล่นดนตรีให้
เองในเฟซตัวเอง ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงปิดเทอมด้วยเราก็แบบว่าชอบดนตรีกันทั้งคู่ก็เลยอยากหาเวลาว่างให้ตัวเอง
ค่ะ อ๋
ก็เลยมาอัดกัน
ก็ดีนะ
ออ่ะก็เลยนัดกัน
ใช่
แล้วก็นี่อย่างนี้ไปใช้ห้องอัดที่ไหนคะ
นัดกัน
ที่โรงเรียนที่สอนเปียโน
โรงเรียนที่ใช่ค่ะที่เรียน
อ๋อ
ใช้เก้าอี้เปียโนมาตั้งตั้งตั้งเอากล้องวางแล้วเราก็นั่งอ่ะเริ่มเลย
ค่ะ
คลิปแรกมีชื่อเพลงว่าอะไรคะที่เรา cover
อ่าเธอยังครับ
เธอยัง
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 แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ก็ด้วยจากการที่เราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีวันแรกก็มีคนดูประมาณพันกว่าวิวอาทิตย์ถัดมาก็เลยอัดคลิปที่สองลงต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราทั้งสองคนคลิกกันได้ขนาดนี้คะ
จริงๆนิสัยของเราใกล้ๆกัน
อืม
เวลาเราคุยอะไรก็
คือเหมือนคุยคุยกันง่ายเหมือนเพื่อนมากกว่าอะไรอย่าง
อ่า
ค่ะ
เงี้ยแต่จริงๆแล้วอายุห่างกันมากแบบหนูก็ไม่คิดว่า
ใช่อ่ะจริงๆห่างกันกี่ปีคะ
หกปีครับ
หกปีค่ะ
หกปี อมยิ้มคลิกอะไรในตัวน้องพีชบ้าง
ชอบชอบแนวคิดครับชอบเวลาที่แบบเป็นคนมองโลกในแง่ดี
ค่ะ
พี่พี่โอมิเป็นคนแบบว่า
หน้าตาดี
อะไรอะทำไมดูน้องพีชไม่เห็นด้วยเลยอะคะ
ขอโทษนะคะห้าสี่สามสอง action ค่ะ
เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเนี่ย
ค่ะ cut ค่ะ cut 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 ค่ะ
ห้าสี่สองน้องพีชอะไรคะคลิกอะไรในตัวพี่อมยิ้มบ้างคะ
คือพี่อมยิ้มค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเป็นพี่ชายเนาะแบบว่าคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรามีปัญหาเราก็แบบเฮ้ยพี่อมยิ้มอย่างนี้ดีไหมแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไงเฮ้ยเราเครียดอะทำยังไงพี่อมยิ้มเขาจะได้ให้คำปรึกษาได้ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยตอนนี้พี่มาถึงว่าคือคนรู้จักแล้ว
ค่ะ
แล้วมาเป็นศิลปินได้ยังไงคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือช่วงนั้นก็คืออัดคลิปไปเรื่อยๆนะคะแล้วแล้วคือมีอยู่วันหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกับทาง Warner Music Thailand ค่ะ
ถือว่าเหมือนฝันเป็นจริงไหมเนาะ
นิดนึงครับ
ใช่
เรา
ใช่เลยครับ
ค่ะ
คาดหวังเรื่องนี้มาก่อนไหมคะ
จริงๆตอนแรกที่เราคุยอ่ะเรามีคอนเซ็ปต์ด้วย
อืม ว่า
เน้นหาไม่เน้นขายแต่ขายได้ก็ดี
เนาะ
เฮ้ ย
คือคือจริงๆแล้วจะบอกว่าคลิปแรกอะค่ะที่จะอัดไม่ใช่เธอยังอะค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่
มันคือเพลงรักไม่ต้องการเวลาค่ะ
อื
ใช่แต่คือคลิปนั้นอะคือตั้งใจอัดมากคือแบบไม่ได้หลุดแบบคลิปคลิปเธอยังอะค่ะ
ม
ค่ะ
คือคือแต่ว่าพอลงไปจริงๆปุ๊บรักไม่ต้องการเวลาลงไม่ได้
คลิปมันไฟล์มันเสีย
ทำไมคะ
ไฟล์มันเสีย
ครับ
ตอนนี้เรากลับมาที่เพลงอาเปล่ากันบ้างค่ะ เพลงนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลที่สองเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ค่
ใช่ครับ
เพลงนี้เนี่ยใครแต่งเอ่ย
ะ
พี่แทนของลิปตาครับ
อ๋อได้ร่วมงานกับรุ่นใหญ่
ลิปตา
ใช่ค่ะ
ด้วย
อ่า
จริงๆแล้วตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะเพลงทาว
ใช่เป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อ
พี่แทนใช่ค่ะ
ครับ
เนื้อเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเพลงก็จะพูดถึงประมาณว่าความรักของเรากำลังกิ๊กกันกำลังจีบคนคนหนึ่งอยู่คุยกับคนคนหนึ่งอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ยังไม่สรุปว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ตกลงว่าเรารักกันอะเปล่
อ๋อ
ใช่แบบว่าค่ะ
อาเปล่า อาเปล่าอาเปล่าแบบว่าอะไรเออสงสัยมาก
อ่ะเปล่า
เหมือนกับว่าเพลงนี้ใช้เป็นสื่อให้คนคนหนึ่งส่งไปให้คนที่เราคุยเนี่ยว่าตกลงที่เราคุยกันเนี่ย
จริง
ใช่ฉันหรือเปล่า
คิดอะไรกันหรือเปล่า
ๆรักเราอาเปล่า
อ่า
อ่
อ่า
ประมาณนี้ครับ
น่ารักอ่ะ
า
ลุ้นกันตอนสอบอีกรู้ไหมลุ้นกันดูหนังผีเรื่องใดลุ้นว่าฉันใช่คนนั้นหรือเปล่า ลุ้นกับบอลนัดชิงรู้ไหมลุ้นกันตอนตรวจผมมากมายฉันเลยดีกว่าใช่ฉันหรือเปล่า
บอกหน่อยใช่หรือเปล่าที่เธอพูดมาใช่ฉันเปล่าอยากจะถามเธอว่าใช่เปล่า แต่ก็ไม่รู้จะถามยังไง แอบเก็บไปฝันนะรู้เปล่าให้เป็นฉันที่เธอได้เปล่าลุ้นจนในใจ
จำทราบมาว่า thirty Eight Years Ago ของเราถูกเสนอชื่อให้เป็นศิลปินหน้าใหม่ของ Seed Radio ด้วย
ใช่ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จริงฟุก
ใช่คือคือตอนแรกที่ได้ข่าวแล้วแบบเฮ้ยมีชื่อเราอยู่ด้วยเหรอก็คือแบบว่าแค่
เออ
อืม
แค่แค่เรามีชื่อเข้าชิงเป็นร่วมกับพี่ๆศิลปินคนอื่นอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วค่ะ
ตอนนั้นศิลปินท่านอื่นๆเป็นใครกันบ้างคะ
ใช่ครับ
มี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 พี่เชอรีนค่ะจาก
อ่า
อ่าค่ะ
Exact ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ
Fellow Fellow
มีเฟโลเฟโลครับมี
อือฮึ
ค่ะ
อืม
พี่พี่มัมมี่แดดดี้พี่
มัมมี่แดดดี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แป้งโกะ
พี่แป้งโกะแล้วก็พวกเรา
แล้วพอเราได้เข้ามาทำงานจริงๆเนี่ยการทำงานเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ต้องบอกว่าต้องค่อนข้างแตกต่างเนาะเพราะว่าเราได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งเราก็ต้องแบบจริงจังมากขึ้นต้องเรียนรู้อะไรใหม่
ใช่ครับ
พูดถึงว่าตอนนี้จำเชื่อว่ามีน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะเป็นเหมือนเราบ้างอยากจะเป็น thirty Eight Years Ago บ้างมีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆทางบ้านไหมคะ
ๆค่ะ
การ cover หรือการทำอะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนมากคนคนจะได้แต่คิด
ค่ะ
คนจะไม่ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากจะให้น้องๆฝากถึงแล้วกันว่าถ้าคิดที่จะทำอะไรลงมือทำเลยฮะอย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวมันไม่เกิดผล
จริง
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าพอทำลงไปแล้วเนี่ย น้องๆเขาก็จะมาเหมือนแบบเฮ้ยท้ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะต้องให้กำลังใจว่าเฮ้ยบางทีเราเราชอบทำเนาะเราอย่าไปท้อเราอย่าไปคิดอะไรว่าเฮ้ยเราจะได้อะไรกลับมา แค่เราแบบทำลงไปแล้วแบบเรามีความสุขที่จะทำต่อไปเงี้ยเฮ้ยมันไม่ต้องการอะไรแล้วใช่แค่นี้
ใช่
อืม
พอ
คือทำอะไรที่เรารักแล้วเขาจะตอบแทนเราเองนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องท้อคนเรามันต้องมีจุดที่ล้มบ้างล้มบ้างไม่เป็นไรแล้วก็เริ่มใหม่
ถูกต้องค่ะไม่งั้นเราจะ ลุกไม่ได้
ทำใหม่ ใช่ค่ะไม่งั้นเราจะลุกไม่เป็นถ้าเราไม่เคยล้มมาก่อนเยี่ยมไปเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ถูกค่ะ
thirty Eight Years Ago มากๆเลยนะคะแต่ว่าก่อนจะจากไปเนี่ยมีเพลงพิเศษพิเศษสำหรับรายการ
ค่ะ
Mouth to Mouth ของเราไหมคะ
ก็มีครับ
มีค่ะเมื่อกี้พี่อมยิ้มด้นสดนะ
นี่เยี่ยมไปเลย
เรียกได้ว่าสดๆไปเลย
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลง
สดเลยเหรอคะ
สดเลยค่ะ
นี้เลยนะคะยังไงขอบคุณ thirty Eight Years Ago มากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ ลุ้นนะเนี่ย ดนตรีมาน่ารัก
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราวง
thirty-eight years ago
เขาบังคับให้พวกเราแต่งเพลงสด
ไม่ได้บังคับ
แต่งไม่ค่อยเป็นก็ได้แค่บ่นบ่นบ่นอยู่อย่างนี้
มา Mouth to Mouth Mouth to Mouth
อย่าลืมติดตามรายการ Mouth to Mouth ด้วยนะครับ
วันศุกร์
อ่าวันศุกร์กี่โมงครับ
เจ็ดโมงเช้า
อ่า
โอ้เจ็ดโมงเช้า
ช่องอะไรครับ
Acts Channel ค่ะ
อ่า มีอะไรอีกไหมครับ
จะจบแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับคิดไม่ออกแล้วตอนนี้ครับ
งั้นจบเลยค่ะ
ขอ
สวัสดี
นะครับ
ขอบคุณค่ะ